สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแวะไปที่วัดบ้านเปาะนะครับ หรือวัดศรีธาตุวนาราม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอค้อวังนะครับ ที่นั่นจะมีใบเสมาโบราณ ให้เราได้ศึกษาดูชมกันครับ อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานผมนะครับ ประมาณ สิบหก นาที ก็ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกล ใบเสมาหินทรายวัดบ้านเปาะได้ถูกขุดพบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า ที่ใต้ฐานเจดีย์เก่าซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัด ลึกจากผิวดินลงไปประมาณ สี่ เมตร เนื่องจากมีผีภูมิเจ้าที่แต่งกายเหมือนคนโบราณ มาเข้าฝันหลวงปู่มหาแปลง ปคุโณ แสดงว่าที่วัดนี้มีเจดีย์เก่าครับ เขาเลยเขาก็เลยตั้งชื่อวัดว่าศรีธาตุก็คือธาตุที่เป็นสิริมงคล แล้วก็วนาราม วนะบวกอาราม วัดที่อยู่ในป่า โดยในคำฝันนั้นบอกว่าให้หลวงปู่มหาแปลงพาชาวบ้านไปขุดเอาสมบัติที่ฝังดินอยู่ที่ใต้เจดีย์เก่าบริเวณดอนม้อย ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นที่ตั้งวัดครั้งแรกในยุคเจ้าศรีวิราชและเจ้าหาในห้วงปีพศสองพันสองร้อยสิบห้า ต่อมากลายเป็นวัดร้างชาวบ้านเรียกบริเวณนั้นว่าดอนม้อย มีเรื่องเล่าขานกันว่าบริเวณดังกล่าวมีพูดผีผีเปรตผีโป่ง ผีภูมิเจ้าที่เฮี้ยนมากไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปเดินผ่านบริเวณนั้นเลย ปีพศสองพันห้าร้อยห้า หลวงปู่มหาแปลงจึงพาชาวบ้านทำพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ก่อนขุดบริเวณเจดีย์ดังกล่าว ใช้เวลาขุดอยู่สองวัน วันแรกขุดลึกประมาณสามเมตร พบเกศพระพุทธรูป จึงค่อยขุดต่อไปเพื่อไม่ให้องค์พระพุทธรูปเสียหาย จนถึงครึ่งองค์พระ วันที่สองดำเนินการขุดต่อแต่ไม่สามารถนำพระพุทธรูปขึ้นมาได้เพราะภายในองค์พระกลายเป็นเนื้อดินตามกาลเวลา ผิวขององค์พระพอจะทราบได้ว่าเป็นเนื้อสำริดสูงประมาณเมตรห้าสิบ ขุดลงไปอีกประมาณหนึ่งเมตร พบใบเสมาขนาดใหญ่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดี วางทับไหโบราณอีกสี่ใบ ภายในไหโบราณใบแรกบรรจุ พุทธรูปทองคำหนึ่งองค์สูงห้านิ้ว พุทธรูปเงินหนึ่งองค์สูงห้านิ้ว และอีกสามใบบรรจุพระเนื้อว่านอีกเป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงได้ช่วยกันนำใบเสมาใบแรกมาเก็บไว้หน้าพระอุโบสถหลังเก่า จากนั้นในการพัฒนาวัดได้พบใบเสมาที่อยู่กระจัดกระจายในบริเวณวัดอีกจำนวนมาก แต่เครื่องมือในการเคลื่อนย้ายใบเสมาในสมัยนั้นไม่ดีพอ จึงทำให้ใบเสมาแตกหักออกเป็นหลายชิ้น สันนิษฐานว่าใบเสมาหินทรายนี้มีอายุมากกว่าพันปี ยุคก่อนประวัติศาสตร์ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก เป็นยุคของอาณาจักรทวารวดีกำลังรุ่งเรืองครับที่เล่าไปก็คือข้อมูลที่ได้จากป้ายประชาสัมพันธ์ของวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจกันครับว่าเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านเปาะนะครับ นี่เป็นกุฏิอาจารย์มหาแปลงนะครับ ผู้ คิดผังเมืองร่วมกับ ฝ่ายประชาชนนะครับ ร่วมกับฝ่ายราชการ ว่าควรจะเป็นยังไงมั่ง เป็นผู้มีคุณูปการกับเราชาวค้อวัง วันนี้ผมก็มาธุระที่อำเภอนะ ก็เลยแวะเข้ามาดูใบเสมา ใบเสมาก็จะมีหลายลักษณะ อันนี้เป็นหินแรง เป็นศิลาแรงนะครับ ศิลาแรงไม่ใช่หินนะครับ เป็นดินแห่ เป็นดินแห่บ้านเราที่มันเกาะกลุ่มกันเป็น ก้อนแข็ง เป็นดินชนิดหนึ่ง เรียกศิลาแรง ตามที่สอบถามมาก็พบบริเวณโรงเรียนด้านหลังตรงนู้นนะครับ นี่ฮะจะเป็น ศิลาแรง เป็นลักษณะแท่งเหลี่ยม อันนี้ ดูจากเนื้อแล้วมันมันไม่ใช่หินทรายนะฮะ เป็นลักษณะ เหมือนกับว่าเอากรวดเล็กๆมาแล้วอัดด้วยยางบง หล่อด้วยยางบงหลายๆชั้นน่ะ ไม่ใช่หินทรายแดงเหมือน ทวารวดีทั่วไปนี่ฮะ ที่เห็นเป็นเม็ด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  น่าจะเกิดจากการใช้กรวดก้อนเล็กๆนะฮะ แล้วอัดด้วยยางบงตามกรรมวิธีโบราณ ให้มันขึ้นรูปเป็นแผ่น ไม่ใช่หินทรายแดง ทวารวดีทั่วไป บ่อน้ำโบราณก็ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือ ใช้กรวดก้อนเล็กๆแล้วอัดด้วยยาง นี่เป็นหลัก หลักเขตโบราณสถานสมัยเก่า ทำด้วยศิลาแลงเนี่ยใบเสมาศิลาแลงก็มี เป็นทั้งหลักทั้ง ลักษณะแผ่น มีเยอะครับ บ้านเปาะอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร พบเยอะครับ แต่ไม่ดูแล้วไม่ใช่หินทรายแดงนะฮะ เป็นกรวดอัด เป็นหินก้อนเล็กๆอัด อันนี้หินทรายแดง อันนี้หินทราย พวกที่เป็นแผ่นเสมานี่เป็น กรวดเม็ดเล็กๆและอัด น่าจะอัดด้วยยางบง ต้มเอ็นวัวเอ็นควายแล้วก็เคี่ยวให้มันเป็น ยางเหนียวๆแล้วก็มาผสม นี่ ก็ใบใหญ่ประมาณรวมฐานก็น่าจะสองเมตร เป็นไม่ใช่หินทรายแดงนะ เพราะว่าแถวนี้มันคงหายากนะฮะเป็นกรรมวิธีโบราณ ใบใหญ่ครับ นี่ด้วยเห็นไหม ไม่ใช่หินทรายแดงเป็นกรวดเล็กๆทำด้วยกรรมวิธีโบราณนะ ก็จะมีประวัติ อันนี้ทำขึ้นมาใหม่ ถ้าจะดูใบเสมาก็มาที่นี่ละฮะวัดบ้านเปาะนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุด เข้ามาจัดแสดงไว้นะครับ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปตอนนี้มันก็มีแต่พุ่มไม้ขึ้นเต็มไปหมด บดบังใบเสมา ตามที่บอกอะครับ มันไม่ใช่หินทรายแดงนะครับ เป็นใบเสมาที่ ใช้กรรมวิธีแบบใช้กรวดเม็ดเล็กๆนะฮะมาน่าจะอัดยางบงนะฮะ ยางบงแล้วก็เอ็นวัวเอ็นควายแล้วมาตำมาเคี่ยวให้มันเหนียวๆแล้วก็ หล่อเป็นใบเสมานะครับ ไม่ใช่ หินทรายทวารวดี แต่โบราณนะโบราณแน่นะครับ แต่ไม่รู้ยุคไหน นี่ฮะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นกรวดเม็ดเล็กๆ ขนาดก็ใหญ่ กว้างประมาณเมตรหนึ่ง สูงรวมฐานก็น่าจะเป็นเมตรห้าสิบ ตรงนู้นจะใหญ่กว่า เขามาจัดแสดงไว้ตรงนี้นะฮะ ก็จะมี อาคาร เก็บบรรจุอัฐิของ อาจารย์หลวงพ่อมหาแปลงอยู่ข้างๆ อันนี้ประวัติท่าน ก็คือดังอะครับ ดังทางด้านความดีงาม ไม่ใช่ว่า คือบางทีก็ เรื่องไสยศาสตร์นะครับคาถาอาคมต่างๆ ผีเข้าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายเรื่องภูตผีปีศาจ ก็มาได้ปิดครับ ผมก็เข้าไม่ได้ ดูประตูนี้ดิ ถามในเน็ตเขาบอกว่าผลักประตูเข้าไปเลย ปิดครับ เห็นบอกปิดผลักประตูเข้าไปเลยว่างั้นนะถามในเพจ ของอำเภอค้อวัง
ปิดทุกประตู มันก็ต้องปิดนะเนาะ ไม่ปิดก็ไม่ได้เพราะว่า ขโมยเยอะ ขี้ยาเยอะ พอเรา พอมันเสพยาแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จะขโมยอย่างเดียว ก็ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ คารวะด้านนอกเอาก็แล้วกัน อันนี้เป็นสิงห์เห็นไหม อาจจะเห็นว่ายโสธรมีสิงห์ แล้วก็สร้างตามสิงห์ดงเมืองเกยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นสิงห์แล้วเราคิดว่าเป็นสิงห์วัดเบญ ไม่ใช่นะฮะ นี่เป็นสิงห์สิงห์เราแล้วนะฮะ แต่เขาอาจจะหาแบบไม่ได้ นะฮะ สิงห์ดงเมืองเกย สิงห์ยโสธร สิงห์โบราณนะฮะ เนี่ย สิงห์เราชาวยโสธร อย่าไปฟุ้งซ่าน อันนี้เป็น สถูปบรรจุอัฐิของอาจารย์หลวงปู่มหาแปลง ปคุโณ โอเคครับ กลับบ้านละ
จบแค่นี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ